หลายคนที่อ้างว่าพิธาคือนายกตัวจริงหลายคนอ้างว่าพิธานั้น คือบุคคลที่ถูกโกงถูกปล้นอำนาจไปซึ่งเป็นเรื่องที่โกหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะคนกลุ่มนี้เจตนาที่จะลวงสังคมให้เข้าใจว่า ตัวเองคือเสียงข้างมากของประชาชน ไปยึดโยงคำว่าสิบสี่ล้านเสียงเป็นเสียงข้างมากซึ่งผิดโดยตรงครับ ฟันธงตรงนี้เลยครับว่าสิ่งที่คุณบอกว่าสิบสี่ล้านเสียงในการเลือกตั้งที่ผ่านมาคือเสียงข้างมากผิดครับ ผิดโดยสิ้นเชิงผิดโดยหลักการประชาธิปไตยด้วย ไม่ใช่เสียงข้างมาก และพรรคก้าวไกลนั้น ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง ก็เป็นเสียงข้างน้อยครับ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของบ้านเมืองไทยหรือของทั่วโลก เขาจะจัดแจงไว้สองฝั่งโดยชัดเจนคือฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายที่คุณได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คุณได้อันดับหนึ่งอันนั้นถูกต้อง ก็คืออันดับหนึ่งเฉยๆ แต่ไม่ใช่เสียงข้างมาก ประเด็นนี้หลายคนเถียงกันถกกันแล้วก็ไม่เข้าอกเข้าใจเลย ไอ้คำว่า เสียงข้างมากกับ เลือกตั้งมาได้อันดับหนึ่ง ประชาธิปไตยที่แท้จริงคือเสียงข้างมากถูกต้องครับ แต่ไม่ใช่ การเลือกตั้งที่ได้อันดับหนึ่งเสมอไป แต่ถ้าได้อันดับหนึ่ง และสามก็เอาเลยครับไม่มีใครว่า หรือได้อันดับหนึ่งสามารถรวมเสียงคนอื่นได้ รวมมันต้องรวม ให้ได้เกินกึ่งหนึ่งตามกฎหมายก็เป็นเสียงข้างมากได้ไม่ผิดครับ แต่การแอบอ้างว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ครับ ทักทายทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้ว เป็นไงบ้างครับ สะดุดไหม <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายถ้าพูดไปได้เยอะแค่ไหนก็จะเอาตามนั้นแต่ถ้าได้น้อยก็จะเอาตามน้อย ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เราจะพูดไปได้ กี่ประเด็น ได้ได้หลากหลายคุณนี้ไหม ก็คือ นะครับเหมือนที่ผมท้าทายไว้ตั้งแต่ต้นว่า เสียงข้างมาก กับคะแนนอันดับหนึ่งนั้น คุณต้องเรียนรู้เรื่องนี้ ไม่ใช่คุณจะหลับหูหลับตา หลับหูหลับตาเชียร์หลับหูหลับตาเชื่อ ซึ่งในความเป็นจริงน่ะ คุณต้องหัดเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายและก็หัดเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับความเป็นจริงในเรื่องการเมืองด้วย ไม่ใช่แค่เอาเรื่องประเด็นอารมณ์ คนบางคนจมอยู่กับเรื่องอารมณ์ครับ ผมจะถือว่าคุณยังโง่อยู่ แล้วก็จะโง่ต่อไปด้วย โง่อยู่โง่ต่อ และจะไม่มีวันที่จะฉลาดขึ้นมาได้ ความเจ็บปวดความคับแค้นใจที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง อารมณ์ความเกลียดชังที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเองมันจะฝังคุณไป มันจะฝังกับประเด็นที่ปลอมๆกับตัวเอง ความปลอมของพรรคการเมืองที่ตัวเองสนับสนุนอยู่นั้น ไม่รู้ว่าวันไหนวันไหนตัวเองจะฟื้นขึ้นจากความเป็นจริงบ้าง ไม่ฟื้น กลุ่มนี้ฟื้นยาก กลุ่มนี้จะฟื้นออกมาจาก ความเป็นจริงเนี่ยก็คืออาจจะ อาจจะต้องรอเวลาครับ อาจจะต้องรอเวลาแบบสุดๆอ่ะ เอ้ยฉันต้องรออีกกี่ปีวะถึงจะเรียนรู้เรื่องนี้ ฉันต้องรอเวลาให้มันผ่านไปอีกกี่ร้อยปีวะ คนไทยจะได้เข้าใจประเด็นนี้ เถียงมาสิครับว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นเรื่องโกหก เถียงมาได้ ไม่ใช่เข้ามาปุ๊บก็มาแบบว่ามาใส่อารมณ์มาใส่คำด่าคำหยาบ ผมจะพูดตามหลักเกณฑ์ เอาสมองมามาถกกันครับ ก็แค่กลุ่มที่กองเชียร์ที่ ที่รอฟังคำพูดจากกลุ่มกลุ่มเดียวก็คือกลุ่มที่ตัวเองสนับสนุนนั่นแหละ พวกพ้องตัวเองสนับสนุน ก็เชื่อกันไป เพราะในความเป็นจริงผมบอกไปเลยว่า ประเทศไทย ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่แล้ว และคะแนนเสียงข้างมากนั้นก็คือคะแนนฝ่ายที่ได้เป็นรัฐบาล คุณจะก้าวอ้างอย่างอื่นไม่ได้ กลไกครั้งนี้มันทำให้เรามองเห็นด้วยว่า ก็ดีเหมือนกัน ถ้าไม่ได้สวมาแทรกไว้ ก็เชื่อว่าประเทศไทยคงจะ แย่กว่านี้หลายเท่าถ้าปล่อยอยู่ในเนื้อมือของพรรคก้าวไกล ซึ่งพรรคการเมืองพรรคนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่า มีเจตนา แบบฝักใฝ่ฝ่ายเดียวแบบจนสุดโต่งจนเกินไปหรือเปล่า มันเป็นการวัดกึ๋นครับ เขาวัดกึ๋นว่า คุณจะ อ่าคุณจะมาบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย คุณจะอารุ่มอร่วยเป็นไหม คุณจะวางแผนเพื่อแผ่นดินนี้เป็นไหม คุณจะทำเพื่อใคร ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับเขาก็จะอ้างว่าทำเพื่อประชาชน แต่อันที่อันที่จริงแล้ว ไม่ใช่ ประชาชนเป็นแค่เหยื่อที่หลงเชื่อ ประชาชนแค่เป็นเหยื่อที่หลงเชื่อพรรคพรรคนี้แล้วก็ เกิดกระแสในการทำตามกันเป็นกลุ่ม ซึ่งถ้าพูดคุยกันด้วยหลักเกณฑ์จริงๆ เขาก็จะพูดเข้าข้างตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จงเข้าใจนะครับว่าประชาธิปไตยคือเสียงของคนส่วนมาก ความหมายคนส่วนมากก็คือคนทั้งประเทศ คนทั้งประเทศเลยนะครับ ไม่ใช่แค่คนที่สนับสนุนพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง คนไทยอย่าหลงกลอย่าหลงประเด็นแล้วอย่าตกเป็นเหยื่อเขา เขาจะชี้บอกว่าเสียงส่วนมากคืออะไร เขาจะพยายามอ้างบอกทุกคนว่าเขาชนะมานะ ซึ่งผมบอกทุกคนแล้วว่า ถ้ายังไม่จำก็จำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พรรคเพื่อไทยก็ชนะเลือกตั้งมาเหมือนกันครับ พรรคภูมิใจไทยก็ชนะเลือกตั้งมาเช่นกัน พรรครวมไทยสร้างชาติหรือ พรรคของประวิตร ต่างชนะเลือกตั้งมาทั้งหมด พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติล้วนชนะการเลือกตั้งมาเช่นกัน ไม่ได้ชนะเลือกตั้งแต่พรรคก้าวไกล อย่าเข้าใจผิด สังคมไทยบิดเบือนความหมายคำว่าชนะเลือกตั้ง สังคมไทยบิดเบือนว่าอันดับหนึ่งคือชนะเลือกตั้งซึ่งไม่ได้มีการที่จะไปแข่งกับใคร ชัยชนะที่เกิดจากการเลือกตั้งนั้นต้องวัดกันอีกทีหนึ่งในสภา นั่นถึงจะเรียกว่าชนะหรือแพ้ เพราะมันจะมีสองฝั่งสองฝ่ายที่ชัดเจนในสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่สนามเลือกตั้ง สนามเลือกตั้งเป็นสนามคัดเลือกครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ เวทีการเลือกตั้งสนามเลือกตั้งทั่วประเทศนั้นเป็นสนามคัดเลือก คัดเลือกบุคคล ที่จะมาเป็นปากเป็นเสียงนั่งในสภาแทนคุณครับ เพราะประเทศไทยเรามีอำนาจนิติบัญญัติอยู่ในรัฐสภา ซึ่งประเทศไทยมั่วมาก คนไทยมั่วมากเกี่ยวกับเรื่องอำนาจนิติบัญญัติคนไทยเนี่ยมั่ว จนเชื่อมโยงไปถึงคุณทักษิณว่ามีคนกล่าวหาว่าคุณทักษิณนั้นไม่เคารพกฎหมายทั้งๆที่ไอ้พวกที่กล่าวหาคุณทักษิณนั้นมันไปยอมรับกฎหมายจากการฉีกกฎหมาย คนที่ไม่เคารพกฎหมายคือคนที่ล้ม รัฐธรรมนูญปีต่างๆที่ผ่านมาคือการฉีกกฎหมายทิ้งแล้วเขียนกฎหมายใหม่ขึ้นมาเพื่อเข้าข้างตัวเองนั่นเรียกว่าไม่เคารพกฎหมายขอสุดปังหน่อยครับ นี่แหละเป็นการบอกว่าคนที่ไม่เคารพกฎหมาย คือพวกที่สนับสนุนการฉีกรัฐธรรมนูญครับ สนับสนุนให้มีการ ละเมิดอำนาจนิติบัญญัติสนับสนุนให้มีการล้มสภาล้มการบริหารล้มการปกครอง พวกนี้ต่างหากครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นบุคคลไม่เคารพกฎหมายไม่ใช่คุณทักษิณ คุณทักษิณกลับมาคุณทักษิณยอมเสียสละตัวเองออกไปอยู่ต่างประเทศตั้งสิบกว่าปีแล้วยังยอมเสียสละกลับมาเพื่อให้ต้องคำพิพากษาอยู่ในคุกอีก คุณทักษิณเป็นวีรบุรุษ ที่ยอมเสียสละตัวเองมากกว่าคนอื่นเขาครับ คนเสื้อแดงหรือหรือนักประชาธิปไตยทุกคน จงภาคภูมิใจที่คุณได้เคยมีนายกที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่ชื่อทักษิณชินวัตรไม่ใช่ผมอวย ผมพูดผมไม่ได้เงินสักบาทกับคนที่ชื่อทักษิณ ผมไม่ได้เงินสักบาทกับพรรคเพื่อไทย ต่อให้มีคนพยายามเชื่อมโยงว่า เฮ้ยมันไปรับเงินมาเว้ยมันดีอย่างนั้น สาธุครับ ขอสาธุกับสุดปังหน่อย สาธุให้ผมได้บ้างเถอะครับ ให้มันมีบ้างเถอะครับ ตามปากที่กล่าวหาผมว่าผมรับเงินพรรคเพื่อไทย หรือผมรับเงินคุณทักษิณสาธุ ให้ได้หน่อยเถอะ เชียร์มาเนี่ยตั้งแต่ไทยรักไทยจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เงินเลย สาธุครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง วีรบุรุษที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยนี้ยอมรับสภาพตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดสภาวะสงคราม นายกทักษิณ ยอมที่จะถอยออกไปให้เขาฉีกรัฐธรรมนูญ ด้วยอาวุธครับ ถามว่าสู้อาวุธได้ได้ไหมได้ แต่มันก็ต้องสู้กันเหมือนกับ อิสราเอลปาเลสไตน์ มันต้องสู้กันแบบนั้นครับ และถามหน่อย ชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์ เขาจะเกี่ยวข้องอะไรด้วยล่ะ คุณทักษิณมองเห็นว่ามันจะมีแต่เสียนะครับ คุณทักษิณไม่ได้บ้าอำนาจขนาดนั้นที่จะต่อต้าน และเขารู้ด้วยว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือเขาจะโดนโจมตี แต่คุณทักษิณยอมรับ ที่จะเป็นบุคคลที่ถอยออกไป จากแผ่นดินไทยแล้วก็ยอมที่ไม่ให้เกิดสงครามเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสงครามกลางเมืองหรือสงครามระดับใดๆก็ตามคุณทักษิณไม่ยอมให้เกิดขึ้น เพราะถ้าคุณทักษิณสู้จริงๆถ้าคุณทักษิณแพ้ คุณทักษิณก็ถูกด่า คุณทักษิณชนะคุณทักษิณก็ถูกด่า และคุณทักษิณจะเจ็บปวดทั้งสองประเด็นด้วย แพ้คุณทักษิณก็เจ็บปวด ชนะคุณทักษิณก็เจ็บปวด เจ็บปวดยังไงเหรอครับ ถ้าคุณทักษิณแพ้ คุณทักษิณ กลายเป็นอาชญากรสงครามไป เจ็บปวดมีประชาชนทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านต้องจบชีวิตลงไม่ว่าจะเป็นพลเรือนและทหาร ไม่รู้ว่าจะลามไปอีก มากน้อยเพียงใด ถ้าคุณทักษิณแพ้เจ็บปวดถ้าคุณทักษิณชนะ ก็เจ็บปวดครับ เจ็บปวดกับการที่ต้องมาฟื้นฟูแผ่นดินฟื้นฟูประเทศ ต้องเอางบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะมาฟื้นฟูตึกรางบ้านช่อง แล้วก็ถูกด่าทอด้วยว่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านต้องจบลงไปไม่ ไม่น้อยกว่าหลักพันหลักหมื่น แล้วมันจะมีความสุขตรงไหนครับ ผมพูดอย่างนี้แล้วคุณเห็นคุณเห็นความดีของคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์บ้างไหม ผมเชื่อล่ะไอ้พวกด้อมส้มกับพวกสลิ่มต่างๆพวกนี้ไม่รู้เรื่อง พวกนี้มันปัญญาอ่อน และมันไม่เข้าอกเข้าใจหรอกว่าการต่อสู้กัน ถ้าชิงดีชิงเด่น ถ้าต่อสู้กันแบบเอาเป็นเอาตาย สุดท้ายแล้ว แพ้ทั้งคู่